สวัสดีค่ะ ปวีนาซิงห์ค่ะ แฮชแท็ก วีไลและก็ วีวีนาค่ะ สิ่งที่ทำให้วีนาไปถึง Universe ได้นะคะ ก็คือ การใส่ชุดอวกาศค่ะขึ้นยานอวกาศไปเลยค่ะ ถึงแน่นอน
โอ้เลิศ เลิศ ถ้าเปรียบโซเชียลมีเดียเป็นอาวุธ คุณจะเปรียบเป็นอาวุธชนิดไหน เพราะอะไร แล้วมีวิธีการจัดการอาวุธนั้นอย่างไรคะ
ถ้าให้เปรียบโซเชียลมีเดียเป็นอาวุธนะคะ วีนาเปรียบมันว่าเป็นดาบค่ะ เพราะดาบมันมีสองคมเสมอ มันอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้มันอย่างไรค่ะ ถ้าเราใช้มันในด้านดีแน่นอนค่ะ ผลออกมาดีแน่นอน แต่ถ้าเราเลือกใช้มันในด้านที่ไม่สร้างสรรค์วีนาคิดว่ามันไม่เกิดผลดีต่อใคร ดังนั้นดาบสองคมที่คุณมีเลือกใช้มันอย่างถูกต้องค่ะ
ค่ะ ดิฉันก็มีดาบนะคะ แต่ว่าเป็นหางดาบ เป็นหางดาบนะคะ หางดาบค่ะ
ต่อไป
เรามีเวลาให้พวกคุณตอบนะคะ สามสิบ วินะคะ โดยที่เราจะพูดว่า keyword ของคุณคือ เริ่มต้นที่วีนาค่ะ อืมไม่
keyword ของคุณคือ มีใบไหม
มีใบไหม
อืม
จับเวลาค่ะ
สำหรับวีนาถ้าถามว่ามีใบไหมก็จะตอบว่ามีทุกใบค่ะจะเอาใบไหนใบพันใบร้อยใบยี่สิบมีหมดค่ะ
อื
เป็นคนรวย
ม
เดี๋ยวนะคะมีใบไหมคืออะไรคะ
กูจะแจ้งค่ะ มีใบ เป็นไวรัลค่ะ
คุณกจิมีใบไหม
เดียนจะแจ้งค่ะ เดียนจะแจ้งความนะคะ ให้จับคุณตือนะคะ เข้าคุกไปเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าก่อความไม่สงบให้กับสังคม ขอบคุณค่ะ ต่อไปคำว่าอะไรนะ
มีใบไหม
เอาโทษนะคะ อ่ะ
ไม่ไปค่ะ keyword ของคุณคือ พูดได้ไหมพี่จี้
พูดได้ไหมพี่จี้ พูดได้สิอนา
คำถามทุกอย่างไม่ใส่อย่างเดียว
ใบกะเพรา วีนาคำถามต่อไปวีนาอ่ะ
วีแหละก็วีแหละก็วี
วีนา
คุณคิดว่าคุณจะได้เดินชุดประจำ ฉันไม่กล้าถามเลยอันนี้แกฉันจะต้องโดนตบปากแฟนเธอจะต้องตบฉันแน่เลยอะ
ลองถามดูก่อน
เหรอให้ฉันถามเหรอแกฉันอายุต้องเยอะแล้วนะอีกสองปีฉันก็หกสิบแล้วนะฉันจะไม่โดนรุมกรรมใช่ไหม
ลองถามดูก่อน ไม่
ถ้าคุณได้เดินแบบในชุดประจำชาติ คุณคิดว่าคุณจะได้เดินแบบ ชุดประจำชาติไหนระหว่างชาตินี้ชาติหน้าและชาติที่แล้ว
ก็จะเลือกเดินแบบชาตินี้ค่ะ เพราะจะได้มงชาตินี้ด้วยเช่นกัน
อืม
ใครถามคะ
รอบสองดีกว่า มาค่ะ
วีนาอีกแล้วโอ๊ยตายละอายจังเลยได้ทำคำถามเยอะกว่าคนนั้นน่ากลัวทางนั้นเขาเสียใจอ่ะ
ไม่หรอกฉันไม่เหนื่อยดี
ขณะที่กำลังประกาศผล เอ็ม ยู ที แต่จู่ๆปวดหนักขึ้นมาคุณจะทำยังไงคะ
บอกว่ามีภาระอันหนักอึ้งรอวีนาอยู่ค่ะ คิดว่าถ้ายืนอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ย มันจะหนักบนเวทีแทนค่ะ
ขออนุญาต